ไปกันต่อก็ฝันรักฝันไหลกันแล้วกันนะคะ นอนหลับไปก็ยังเพ้อ ละเมอหา เป็นบ้า ละย้อนว่ามันเป็นห่วง หักเขาหลายแท้แท้ คิดถึง อายจนว่าฝันเฮ้ย ละคือมีแนวบีบคั้นเดิมมีรักแสนหนักใจ อ่อนพอปานมีไฟมาแผดเผา ใจเฮา ฝันฝันฝันเห็นทุกคืน นอนสะอื้นทุกคืนวัน ตื่นขึ้นมายังซึมเป็นสาเลอสาเลิมลืมล้างหน้าเสียฟัน รักรักรักเขาจนหมด ต้องรันทดนอนจากกัน รักแต่เธอคนเดียวถูกมาเดียวสำคัญทุกคืนวันเฝ้าแอบมอง หลับคืนนี้ฝันไปว่า พี่ไปนาเคียงคู่น้อง ไปไล่ควายด้วยกันจนสาวอันแดงแดงน้องยังแกล้งเชิญไว้ จากคืนนั้นฝันประหลาด พี่ตัดขาดเหลือเยื่อใย แต่มันก็เป็นจริงมีผู้หญิงคอยเอาใจเห็นคนใหม่ดีกว่าเรา เศร้าฝันใดสินอนละตีสอดแจงจังบางเดินหนีจ้างเงินฝันได้ได้ฝันใหญ่บ่เศร้าฝันว่าเจ้าเลี้ยวหักเลี้ยวซังมันเป็นหยังสร้างฝันเอาหายคือพี่ชาย สั่งน้องไปมองเศร้าพุ่มป่าทงฝันว่าลงเขาหลายแท้แท้ที่พ่อจำบ่เทียงน้องเพียงคนพัดไปผูกขันบ่เอ็นดู คงตายแน่ คงตายแน่ หลับคืนนั้นฝันประหลาด ที่ตัดขาดไม่เหลือเยื่อใย แต่มันก็เป็นจริงมีผู้หญิงคอยเอาใจเห็นคนใหม่ดีกว่าเรา เศร้าฝันใดนอนละตีสอดใจจังปาเจอนี่จ้ามันฝันไหลได้ฝันให้พอเศร้าฝันว่าเจ้าเลี้ยวหักเลี้ยวซักมันเป็นอย่างจังฝันเอาหายหรือพี่ชายสั่งน้องไปมองเขาหน่อยคงไปมาลงเขาไล่แท้แท้จึงโง่จังบ่เถียงน้อง อย่างคนไฟไปกูท่านบ่เอ็นดู คงตายแน่ คงตายแน่ ได้กินแปลกๆนะคะ กินกาแฟ ขอบพระคุณค่ะ
ม่วนกันต่อเลยค่ะ อ่ะ ใส่เอวหน่อยลูกใส่เอว เออ สาวลำวงอ่ะ เออ เออ
สาวลำวงมีท่าไม้ตายด้วยนะคะ แต่น้องธิดาเราทำไม่เป็นญาติเอวหัก ว่ามันที่มีรักเดียวใจเดียวให้คนลือลัน หัวใจอยากได้แบ่งปัน ร้อยพันหญิงงามตาตื้อ รักเดียวให้โลกเขาลือผู้ชายใจซื่อ ที่พี่เท่านั้น วอนพี่รักจริง อย่าดื้อที่ใครเขาปั่น วอนพี่ให้รักฉัน ทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยม รักแท้ รักเทียมเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหวังหลอกลวงกัน หัวใจนั้นผู้ใดทำปันเหลือใจนั่นแม่นทางไม่ใครโกงใครหงก็ได้รักสวยถึงแม่นมันแพงใครจะแก่ว่ามาเลยไอ้ใครทั้งร่างใครทั้งรูปหล่อที่ขอสวยไปส่งฟังหัว กลัวอายจะรักลวง กลัวดวงไม่สมคงที่ กลัวอายไม่ปราณีกลัวพี่ขอเป็นเพียงทางผ่าน รู้ไหมใจพี่ทรมานถึงสิ้นลมปราณขอฝากใจเคียง ละเมอหลายขึ้นหลายคำละเมอหลายขึ้นหลายคำทั้งทั้งหลายทั้งหลายเรา ทั้งเขาท้องผู้ท้องฟ้า นางหาแม่นางหินถึงยามกินแล้วก็กินไม่ลงนะตัวมองแล้วมันคนไก่ตาย ขอ วอนพี่ชาย ฮักเดียวเด้อ วอนพี่มีรักเดียวใจเดียวให้คนลือลัน หัวใจอย่าได้แบ่งปัน ร้อยพันยิ่งงามตามเตือรักเดียวให้โลกท้องลือผู้ชายใจซื่อ ที่พี่เท่านั้น วอนพี่รักจริง อย่าเชื่อที่ใครเขาฝัน วอนพี่ให้รักฉัน ทุกวันเช้าเย็นเต็มเปียก รักแท้ ที่รักเทียมเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหวังหลอกลวงกัน หัวใจนั้นผู้ใดทำฝันว่าถือตายท่านไม่ขายก็ใครโลกใครห้องก็ได้รักถือไว้ถึงแม่นมันแพงใครกระแจงมาเลยไอแต่ทั้งร่างไก่ทั้งลูกลอยขอสวยไปสอนกันหัว กลัวอายจะรักลวง กลัวดวงไม่สมคงที่ กลัวอายไม่ปราณี กลัวพี่ก็เป็นเพียงทางผ่านรู้ไหมใครที่ทรมานถึงสิ้นลมปราณก็ฝันได้เพียงเธอ ละเมอหลายขึ้นหลายคำละเมอหลายขึ้นหลายคำทั้งทั้งหลายทั้งหลายเรา ทั้งเขาท้องผู้ท้องฟ้า นางหาไม่นางหินถึงยามกินแล้วก็กินไม่ลงนะสมองละมันคนไก่ตายขอ วอนพี่ชาย ฮักเดียวเด้อ
สวดสวดครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจ จากบัญชีวิแล้วนะคะ
เอายับไปไกลๆไปอ่านคอมเมนต์เพิ่งมากัน
ขอบคุณมาเลยน้ำใจแล้วก็ แตกแตกอีกละแตกอย่างรูปซึ้ง
ซุปเปอร์แตง
มาแต่งค่ะยี่สิบ
ซุปเปอร์แตงแล้วก็
ยี่สิบ ยู เอส
ดาวทุกดวงนะคะขอบพระคุณค่ะยี่สิบ ยู เอส จากภาษาอังกฤษนะคะขอบคุณค่ะ
เบิงเบิงไปเบิงไปเบิงมาอีหลาใส่ชุดไทยแบบนี้งามตัดให้ลูกอีกก่อน
ว่าดีไว้ภาษาอังกฤษ
โอ้แม่จอยขอบพระคุณค่ะ
แม่จอยค่ะขอบคุณค่ะ
เราจะเต้นท่าบางสลุกกันนะคะ
อ่าความเพียงเพียงนะ
ขอแต่งไว้ไว้หากแค่น้องเป็นของคนใหม่ที่ตัดสินใจเฝ้าไปสู่ขอ ถ้าอยากเป็นเคยให้บางเกินในแดนบอกเกลือ นัดพบกันที่บนสวงเรือเธอในเมื่อน้องจะเฝ้ารอ เกียมจิตเกียมใจ บอกผู้ใหญ่ของอายไปขอน้องจะคอยผู้บังตั้งต่ออายไปสู่ขอเป็นเคยบ้านเกิน แม่ไม่จอยบอกว่าหอยคือทรงดาวก็เป็นเหลือใจเด้ ขอแค่กำลังใจก็พอค่ะ น้องยังคอยอายอยู่ทุกวัน บอกเคยลงลืมคำมันการแต่อายนั้นละติเสียใจ ถ้าดอกบ่แพ้อายมาขอแต่งไว้ไว้หากแค่น้องเป็นของคนใหม่ที่ตัดสินใจเฝ้าไปสู่ขอ ถ้าอยากเป็นเคยไปบ้านเกินในแดนบอกเกลือ นัดพบกันที่บนสวงเรือเจอในเมื่อน้องจะเฝ้ารอ เกียมจิตเกียมใจ บอกผู้ใหญ่ของอายไปขอ น้องจะคอยผู้บังตั้งต่ออายไปสู่ขอเป็นเคยบ้านเกิน
ค่ะโอนแล้วสองร้อย
ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจจากพ่อพ่อแม่แม่ด้านหน้าไลฟ์สดด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
มาก่อนงาม มาก่อนไม่มางามแต่ย่องไปวันจะไปลักไก่
ขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณมากในน้ำใจจากพ่อแม่น้ำด้วยค่ะ
อะไรออนไลน์
ใครก็ได้บอก
บอกคอยแน่
ใครก็ได้บอกสิพี่นะว่าเพิ่นรอแห้งเอาเพิ่นก็วางสั่นเพิ่นก็ว่าดีเลย ฮะ
ทำไมน้องไอสวยจังครับน่ะ
โอ้ยว่าดี ทำไมที่ดาราเหมือน
ลิงเลยเอา
เหมือนเอา เอากันเลยมาได้น่ะยายคนมาได้น่ะ เรากับคนเขียนมาเนาะ
ไอ้
ทำไมทำไมเอาลิงมาไลฟ์สดครับน่ะ
นั่น
ไหนล่ะ
ทำไมไม่เจี๊ยบเท่าจังเอาผู้วางสั่น
ธิดามาไล
ก็จะเกียบมูได้หรือไม่อยู่ในมือผม ว่าเอาจังไงกันเลยตัว
ขอบพระคุณค่ะ
ธิดามาไลยี่สิบ เอาเพลงกฐินลืมถิ่นหน่อยธิดาลาวลอง
อ๋อกฐินลืมถิ่นเหรอ
ขออนุญาตเส้นเลยอื่นเลยเนาะครับ
อ้าวเอากฐินขึ้นเทียนก่อนแล้วก็ แล้วก็ปิดท้ายด้วย
จากใจคนลาว
จากใจคนลาวนะ
เอ้ามาถามว่าน้องนะหมอ
บ่ถามเดี๋ยวที่ถามไม่ยัง
เอ้า ไปสิลูก
ฮะ โอ้เพราะว่าเขาเป็นคู่จิ้นกัน
ป้าตีมหาวาได้เถ่าบัน
เย็ดแผลเทเซ็ตปากอีเซ็ตคักคัก
อันเดี๋ยวเดี๋ยวแม่อธิบายก่อน บ่แม่นคู่จิ้นนะคะน้องสาวแม่เจี๊ยบได้นี่
คือวางสระเจ๋ง
ยิง <laughs> อันนี้บ่แม่นคู่จิ้นค่ะอันนี้น้องสาวแม่เจี๊ยบกับน้องสาวฮาละมือมันก็มายืมลิปสติกนะแม่เจี๊ยบอยู่
เออ ยืมสุดแล้วเราก็ต้องใส่จังเกียร์มันใส่ว่าใด
มันแตก
สีบแล้วเตียกก็บัวแค่ใส่เข้าไป
เพิ่นว่าจังไหนก็เป็นให้เพิ่นโลด
เออเป็นรถคันคันว่าอย่างไรอยากให้เป็นยังไงจะเป็นให้นั่นแหล้ว
เออ เป็นให้เบิดซุแนวล่ะค่ะว่าตั้งแต่อันพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พี่น้องของเฮามีความสุขเป็นในเบิดซุแนวค่ะเออ เป็นเบิดซุอย่างบ่เป็นตาปอบเท่านั้นล่ะ
ผมว่าจะเปลี่ยนอยู่ใหญ่ก็ส่งคือเลย
ขอเพลงสาวหนองคายโอนสองร้อยครับ
โอ้จัดไปค่ะ
อื
เอาภาษาภาษา
ม
ไม่ขนาดต่างเรื่องเรื่อง
สาวหนองคาย
สาวน้องค่ายอีหยังนี่
สาวหนองคาย
สาวหนองคาย
หน้าสาวหนองคายบอก
สาวหนองคาย
ถามเพิ่นรู้เป็นเพลงหยัง
อุ้ยเอาออกภาษาตาหลงได้ไหมคะก็หนองคายเหมือนกันได้ไหมคะอยู่ในหนองคายเหมือนกันมีวัดพร้อมอีกนะคะ
ถามเพิ่นดิ เออ
ที่วัดเดียวกัน
วัดเดียวกัน
วัดกับวัดเดียวกันเมืองกับเมืองเดียวกัน
วัด วัดกับวัดเดียวกันมึงกับมึงเดียวกัน
ถามเพิ่นเบิ่งเพิ่นจะเอาเพลงหยังกัน
ออกพรรษาน้ำตา
เอา
ลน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 
สาวหนองคาย
ลนเอาเพลงนี้ก่อนได้ไหมคะ
เอาเพลงอะไรถามพ่อพ่อแม่แม่พิมพ์พิมพ์ใหม่ให้หน่อยค่ะ
กฐิน
พิมพ์ใหม่
เพลงใหม่ให้หน่อยค่ะ
ลาสาวหนองคายหรือออกพรรษาน้ำตาหล่น
ลาสาวหนองคายหรือออกพรรษาน้ำตาหล่นก็ใช้น้องอ่านดูดีๆกัน
ลา นี่ไงขอเพลงสาวหนองคายโอนสองร้อยครับ
น่าจะเป็นลาสาวหนองคายนั่นแหละ
ลาสาวหนองคายของเราแล้วนะ
อืม
อุ้ยไม่เก็บแล้วไหมคะ
ก็เพลงผู้ชายแม่บอกลาสาวหนองคายดูเจ้าของ
เอ้า
พี่พี่ร้องได้ค่ะ
เป็นคน
ร้องได้สิพี่
ครับครับ
อุ้ยร้องได้
ลาสาวหนองคายค่ะ
คิดค้นนวัตอ๋อลาสาวหนองคายครับ
โอ้
จัดให้เลยค่ะ
จัดให้เลย เอาให้ครบทุกคนนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้น้องคายแสนเสียดายพี่ขออำลาจากก่อนหน้าเมืองน้องคายริมฝั่งแม่โขงสาวสวยแต่ใจไม่มั่นคงเหมือนน้ำโขงไหลลงซอกฝั่งสวนยาคุณน้อยเหลือเจ้าไม่เชื่อน้ำคำคนเมืองน้ำดำฉันเมื่อไรไม่ปรารถนา ขออวยพรให้เจ้าสู่ประตูวิวาห์ส่วนพี่กันน้ำตาอยู่ที่เมืองน้ำเปล่า เขามีหน้ามีตาสุทีไปที่จะนองเกี่ยวของอย่างนั้นบ้านไหลมันเปิดเปิดมาแล้วแป้งบาดไหลแสงเปิดไปพระเจ้าลืมคนโศกาสินมาป่ามันปวดเราเหลือทีมาต้องใกล้จะหนึ่งที่เป็นขังสังลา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 แล้วลา คนเคยรักกันเคยจำนำเสียงอ่อนอ่อนหูระบายความทุกข์กับเราเคยหอมแก้มกับเราบัดนี้สู่เขาหัวใจเราก็ยอมหมดสู่ ริมฝั่งโขงตอนนั้นสองเราอยู่เดินเป็นคู่พี่กับน้องมองสวน ยา โอ้ยได้ลามาเริ่มหัวแม่งกอดน้องได้บอลแขนเขาไกลกล่องเสียงเบาอิดอ่อนเสียงใหญ่น้อยอ่อนอ่อนหัวโศกคนหัวใจโดนเขาห่วงเขาหรือไม่ปัดนี้ไปคือจังใจซะแล้วคือจังเหมือนเกี่ยวไฟประเทศฝรั่งยังกันอยู่ที่ไปคือดำดังปัน จะพันลับเลือนจะเลื่อนลาบลาต่อไปนะเหมือนดังฟ้าที่ขาดดวงดาวหอบความทุกข์ไปทิ้งลงน้ำเปล่าจะอยู่ยิ่งกดเท้าสาวน้องกายใจดำ เอาท้ายรถกันไปให้สาลากลางฟ้าร้องข่าวฝนก็ตกลำพลำยินนี้เคยมาอยู่เป็นประจำวันนี้มาชอบช้ำโบกสั่งฟังคงสวน ยา น้ำฝนมันไหลห้ำมาคือน้ำตาของไอ้ไหลเตือนเมื่อวันสายฝันเลือดซึมใจเอ่ยแห่งพะวงโบกมือส่งลาสาวน้องไอ้หากแต่ตายเจ้ายังกินที่ใด มาแสนเจ็บใจ แต่เด้อ เฮ้เฮ้เฮ้ ขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
บ
นะคะ
ขอบคุณหัวใจรัวๆเด้อครับ
สมสองร้อยอยู่ค่ะ
โอ้
ไปซ่อมมันก่อนนะครับ
สมสองร้อยอยู่ห้าเต็ก
ขอบคุณหัวใจรัวๆที่ไหลหลุดๆเข้ามาให้ว่าต่อไป
หลายลุดลุดเลยติว่าคือบอก
อันคอมเมนต์เนี่ยไม่เห็นเหมือนกันมันไกลโหด
งดงามมากค่ะ
ไม่เห็นหู
อันยับเข้าไปใกล้ๆซะนะ
ติ๊บผู้บ่าวหนึ่งห้อยจ้
แนวไก่ก็ไม่เห็น
เขาซ่อมคนฝ่อนคุณเด้
า
แม่นวะ
ฝ่อนงามเขาเลย
ป้า
มีคนคอมเมนต์ว่าติ๊บผู้บ่าวหนึ่งห้อยจ้า
ป้าขอบคุณครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม
เอาเขามีผู้บ่าวนะบอกคะ
ค่ะ
นี่แหละเนาะ
อ่านี่ดิ
มีแต่อันมีแต่ผู้สาวเลยค่ะอยู่นี่
เอ้ย ให้ให้ให้อ้ายขายออกให้ลูก <laughs> ที่ตน